อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆป.1/2 ทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เรามาเจอกับคุณครูในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ ของเรายังอยู่ในเรื่องของอะไรคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรานะคะสำหรับอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรานะคะ มีหน้าที่และความสำคัญที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การดำเนินชีวิตของเรานะคะ จะต้อง ใช้อวัยวะทุกส่วนเลยนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งหากขาดอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งไป จะทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรานะคะ ให้ปลอดภัยและให้สะอาดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะว่าอวัยวะใดนะคะ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรให้สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ชมพร้อมกันเลยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
อวัยวะที่หนึ่งคืออะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะ ตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลรักษาตากันนะคะ ว่าจะดูแลวิธีการรักษาตาอย่างไรให้ปลอดภัยและสะอาดค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือภาพเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ถูกต้องค่ะกำลังอ่านหนังสือนะคะ ในการที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือในที่บริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ต่อไปนะคะ น้องผู้หญิงคนนี้นะคะ เพิ่งตื่นนอนตอนเช้าใช่ไหมคะนะคะ เมื่อนักเรียนตื่นนอนตอนเช้า นักเรียนจะต้องล้างหน้าก่อนนอนนะคะ เพื่อป้องกันอะไรคะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าดวงตาของเราใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะกำลังดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะแล้วรู้ว่า ในขณะที่นักเรียนดูทีวีหรือว่าเล่นแท็บเล็ตนะคะ ควรให้ทีวีหรือแท็บเล็ตอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมนะคะ ไม่วางใกล้ดวงตาจนเกินไปนะคะ นะคะ ภาพต่อไปก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังใช้มือที่สกปรกขยี้ตาใช่ไหมคะ เราควรใช้มือที่สกปรกขยี้ตาได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้เชื้อโรคนะคะ เข้าสู่ดวงตาของเราใช่ไหมคะทำให้เราเจ็บตาแล้วก็เกิดตาแดงตาอักเสบได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย อวัยวะอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูแลรักษาอวัยวะที่เรียกว่าหูนะคะ ให้มีความสะอาดและปลอดภัยกันนะคะ นะคะ ภาพนี้ก็คือเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่ลูก ถูกต้องแล้ว เด็กผู้ชายคนนี้กำลังตะโกนใส่หูของเพื่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรตะโกนใส่หูเพื่อนนะคะ จะทำให้หูของเพื่อนเกิดอะไรลูก จะทำให้หูนะคะ เกิดการกระทบกระเทือนเสียงดังนะคะ หูอักเสบได้ใช่ไหมคะ เราไม่ควรใช้สิ่งของหรือของแข็งนะคะ หรือไม้ แคะหูนะคะ เพราะจะทำให้หูของเรานะคะ หูของเราเกิดการอักเสบเจ็บปวดได้นะคะ หลังจากนักเรียนอาบน้ำเสร็จทุกครั้งนะคะ นักเรียนใช้อะไรเอ่ย ให้ใช้ผ้าหรือสำลีเช็ดที่ใบหูเบาๆนะคะ เพื่อเช็ดน้ำและทำความสะอาดหูของเราให้สะอาดอยู่เสมอ อวัยวะต่อไปคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือจมูกของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูแลรักษาจมูกของเราให้สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอยู่คะ ถูกต้องค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังสั่งน้ำมูกอย่างแรงเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆนะคะ เพราะจะทำให้จมูกของเรานะคะ อักเสบได้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังยืนอยู่ในที่ที่มีควันหรือฝุ่นละอองจำนวนมากนะคะ เราควรจะยืนอยู่ตรงนั้นไหมคะ ไม่ควรนะคะ เราไม่ควรที่จะอยู่บริเวณที่มีควันหรือฝุ่นละอองจำนวนมากนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆนะคะ แล้วก็จะทำให้อะไรเอ่ย จะทำให้จมูกของเรานะคะ เกิดการอักเสบได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราไม่ควรใช้สิ่งของหรือของแข็งนะคะ หรือว่าไม้แคะจมูกของเรานะคะ อวัยวะต่อไปคือรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือรูปปากและฟันของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษาอวัยวะที่เรียกว่าปากและฟันของเราให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ เราควรแปรงฟันทุกวัน วันละกี่ครั้งเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันละ2ครั้งนะคะ ตอนไหนคะ ตอนเช้าและก่อนนอนนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ ไปนะคะ เราไม่ควรใช้ฟันนะคะ กัดของแข็งๆ หรือใช้ฟันฉีกถุงขนมนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ รับประทานอาหารหรือทานขนมเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรทำคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ นักเรียนควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทุกครั้งหลังรับประทานอาหารหรือทานขนมค่ะ อวัยวะต่อไปคือ ถูกต้องค่ะ คือแขนนะคะ และมือนะคะ เราจะมาดูวิธีการดูแลรักษาแขนและมืออย่างไรให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ถูกต้องค่ะ น้องเขากำลังล้างมือนะคะ น้องๆนะคะ จะต้องล้างมือและเล็บให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ และควรตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอนะคะ เวลาตัดเล็บนะคะ ควรให้ใครตัดให้คะ ควรจะให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ และน้องๆนะคะ ไม่ควรกัดเล็บมือนะคะ เพราะจะทำให้เชื้อโรคใช่ไหมคะ ที่อยู่ในมือและเล็บนะคะ เข้าไปในไหนคะ เข้าไปในร่างกายของเรานะคะ ทำให้เกิดอะไรเอ่ย เกิดโรคต่างๆได้นะคะ ทำให้ปวดท้องนะคะ ทำให้มีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในท้องของเรานะคะ เราควรระมัดระวังนะคะ ไม่ให้มือของเราได้รับการบาดเจ็บนะคะ เพราะจะทำให้เวลามือของเรามีแผลใช่ไหมคะ เชื้อโรคก็จะเข้าไป ยังแผลของเรานะคะ เข้าไปสู่ ร่างกายของเราได้นะคะ อวัยวะต่อไปคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือเท้านะคะ ขาและเท้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการดูแลรักษาขาและเท้าของเรากันนะคะ นักเรียนควรล้างเท้าให้สะอาดและเช็ดเท้าของเราให้แห้งอยู่เสมอนะคะ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คือกำลังตัดเล็บเท้าอยู่นะคะ เราจะต้องตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะคะ และที่สำคัญเราจะต้องให้ใครตัดให้คะ เก่งมากค่ะ เราจะต้องให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ นักเรียนห้ามตัดเองนะคะ มันเป็นอะไรเอ่ย มันเป็นอันตรายนะคะ เพราะที่ตัดเล็บคือของมีคมนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราออกจากบ้านนะคะ ทุกครั้งเราควรสวมใส่รองเท้าใช่ไหมคะ เราห้ามเดินเท้าเปล่านะคะ เพราะจะทำให้อะไรคะอาจจะทำให้เชื้อโรคนะคะเข้าไปอยู่ ในร่างกายของเราทางไหนคะใช่แล้วทางนิ้วเท้าทางเล็บของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราออกจากบ้านหรือว่าเดินออกไปนอกบ้าน เราควรสวมรองเท้าทุกครั้งนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรารู้จักวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเราให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอแล้วใช่ไหมคะ นะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ การบ้านในวันนี้ให้นักเรียนนะคะทำในใบงาน ของเราวันนี้ก็คือใบงานหน้านี้เลยนะคะ ใบงานที่ลงวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าใบงานคุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ นะคะ อันนี้เลยค่ะหยิบขึ้นมาเลยถูกต้องแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ
สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานที่1ขึ้นมานะคะ ซึ่งนะคะคุณครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย ให้เรานะคะ ให้เราวงกลมล้อมรอบนะคะ รูปให้ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูจะถามนักเรียนว่า การกระทำใดเป็นการดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายให้สะอาดนะคะ ย้ำนะคะ ให้สะอาดนะคะ ก็คือให้นักเรียนวงกลมรูปภาพที่ดูแลรักษาร่างกายของเรานะคะ มีอะไรบ้างที่ให้สะอาด อย่างเช่นตัวอย่างเช่น ภาพแรกก็คือทำอะไรคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะ นั่นก็คือวิธีการดูแลที่สะอาดใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ให้ลูกๆวงกลมเลยนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากนะคะ กิจกรรมวันนี้
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการดูแลอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอใช่ไหมคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ และส่งมาให้คุณครูใน ได้ตรวจนะคะ และได้ดูกันในไลน์ด้วยนะคะ นะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นะคะ สัญญานะคะว่าเราอยู่บ้านเราจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะนะคะสำหรับ วันนี้นะคะคุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะต่อไปค่ะ บ๊ายบาย